สวัสดีครับ ผมพรานผึ้งโพงทาซานปลาแดกนะครับ พรานชราหน้าตาดีนะครับ ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ออกมาหาผึ้งหาแมงนะครับ วันนี้ก็มากับซุปเปอร์สตาร์กำลังรุ่งกำลังดังนะครับ พรานพันเต่านินจา <laughs> นะครับ คนอะไรล่ะ เขาเรียกว่าคนอะไร
คนอะไรล่ะ
คนเฝ้าคอน ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ ถืกอกถืกใจก็ฝากด้วยครับเด้อ ที่เป็นเฟซบุ๊ก ที่เป็นยูทูบนะครับ หรือว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวคลิปเดียวก็เรียนเชิญนะครับ ไม่ต้องดึง ไม่ต้องดึง เอาแค่มือลอดมาพอ ไอ้ ว้าว <laughs> นี่น้ำใหม่มึงได้แผ่นไหน
โอ้ น้ำดีเว้ย
น้ำดีไหม
น้ำดี น้ำดีก็ตอดดีด้วย
เอาผึ้งเนาะ ไม่ใช่ชันโรง ถ้าชันโรงนี่ไม่ตอด เนี่ยสาบเสือ อยากรู้ว่าสาบเสือเป็นไง
โอ้ น้ำดีอาจารย์
พอไหม พอ
ฮะ
พอ ใส่ถุงเดียวกันไม่ได้นี่
ฮะ
ถุงเดียวกันไม่ได้นี่ ไม่ต้องแต่งดอก ลงมาแต่งล่าง
เดี๋ยวอาจารย์ฉันหาเหลี่ยมก่อน
ครับ นี่อีกรังหนึ่งนะครับ รังแรกให้พรานเต้ยขึ้นไปนะครับ รังนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ พรานเต้ยบอกขาว ขาว ขาว ขาวไหมเต้ย
ขาวโบ๊ะ
มีขาวแท้ๆ เนาะ
ไม่เหลือ
เอา ขาวก็ขาว ครับ ขาวอยู่หรือวะนี่พี่น้อง ไฟไหม้เจ้าของ อู้ อู้ ได้อยู่ดอก จักโลหนึ่งครับ เดี๋ยวเคลียร์ดูน้ำก่อน อุ้ย น้ำดีแท้เต้ย น้ำหัวงามเลย ผึ้งหน้านี้ถ้าหัวงี้ถือว่างามนะครับ เออ ครับ น้ำคือนะครับ โอสเค โอสเค ครับพี่น้อง เออ ได้อีกที โอ้ เฉพาะตั้งกล้องก็ครบหมดแล้ว เหลี่ยมง่ายๆ ก็ตั้งไม่ได้สักที โอ้ย ไม้ตายฟาก ฮะ เฮ้ย ไม้มันไอ้ตายในวะ ไม้มันผุน่ะ
ใช่ ไม่ว่าอยู่ทำไมแกเขาโยกแรงแท้
โอ้ ไม่ได้เลยนะนี่
อย่าโยกแรงจาน
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ไม้ผุ
ไปไม่แก
เฮ้ยนั่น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 ไหมล่ะเฮ้ย โอ้เห็นไหม
ไปดูไฟก่อนจานไฟก็สอนแก
เออ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะนี่เด้ สติสติ โอ้ หาเรื่องยาก กงเจ๋งเลยตอนนี้ เจ๋ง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  ปล่อยยังนาย โอ้ กิ่งหัก โค้มเลยไหมล่ะ
ทุบไม่ติดหรอก
ครับผม เอาอีกจักหลังเถอะครับ มันทันได้คำ ให้พันเต้ยขึ้น ต้นสงวนน้อย โอ้ ผึ้งแตกแล้ว เออ ครับ ผึ้งอยู่ไส
โอ้ หนามตัวนี่จาน
หนามอะไร หนามอะไร
หนามตัวนี่
ควรกบกุ้มเลยเนาะ
ฮะ
ได้อยู่ เอามือไอ้เคลียร์ก็ได้นะ ถ้ามันอ่อน
จานเอามันกระทะนิดนึงดู
ได้ปล่อย
ฮะ
เดี๋ยว ลูกพี่ <laughs> ปานนั้นว่าเซียนเว้ย เซียนเดินไม่เห็นผึ้ง มีน้ำไหมเอ้ย ถ้าไม่มีน้ำก็ปล่อยเลย นาย รุ่นแรกแกงตัวนี้ รุ่นแรกแกง
นี่นะ
เออ
ผึ้งอยู่วะ
ปานนั้นว่าเซียนเนาะ เคลียร์ดูน้ำสิ ใบไม้เคลียร์ดู
โอ้โห เป็นไง
ตอนนั้นจะน้ำมา ไว้ไอ้ดอกเครือต้นหมาออกหลายๆ มาซ้ำ ได้อยู่นะนี่ หาว่า
อะไรทีนี้ เอามีดให้แกไปแล้ว
แม่มีการตอดด้วยนะนี่
ไว้อย่างนี้ใส่
โอ้ย ตอดมือ เอาแค่น้ำพอแล้วนะ แม่น มันตกหลายก็เปลี่ยนข้างเปลี่ยนแนว อู้ เจ็บ แค่นี้ก็เจ็บ เอา โอเค เรียบร้อย ลุง
ตอนนี้อาจารย์
ตอดแล้วเนาะ มันจะเหลือนี่ ไม่ใช่ชันณรงค์
ฮะ
ก็ตอดแล้วเว้ย ไม่ใช่ชันณรงค์ ไปพี่น้อง หิวข้าวหิวน้ำ แลงแล้ว ค่ำแล้วนะครับ โอเคแล้วมื้อนี้นะครับ ได้น้ำได้ฮัง พอได้แบ่งกันกิน แบ่งกันขายไปพี่น้องเอ้ย นะครับ งานของพรานชลาหน้าตาสุดยอด หน้าตาดี พรานผึ้งโพงทะสันปลาแดก มื้อนี้ก็เป็นอันว่า สวัสดีครับ